เด <The> อะทรูดเจาะลึกจริงศึกขีปนาวุธปะาเเดือดรัสเซียช่วยเทคโนโลยีอินเดียความเร็วไฮเปอร์ซาวขณะที่เจ็ยักษ์โยุโรปงัดภาคพื้นดินยิงไกลกว่าพันกิโลเมตรจะที่มีกันร,รายงานค่ะถึงการเสริมสร้างประสิทธิภาพอาวุธของสองมหาอำนาจโดยล่าสุดรัสเซียค่ะกำลังพิจารณาผลิตขีปนาวุธพิสัยกลางและพิสัยใกล้เพิ่ม ขณะที่ฝั่งตะวันตกเองก็มีข้อตกลงร่วมกันถึงขีปนาวุธที่มีระยะการทำงานไกล1000กิโลเมตรทั้งนี้เมื่อวันที่28มิถุนายนค่ะมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องถึงการผลิตขีปนาวุธโดยเว็บไซต์ทอวอทค่ะมีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลไว้ว่าเทคโนโลยีรัสเซียถ่ายทอดในระหว่างการพัฒนาระบบขีปนาวุธต่อตันเรือบรามมสรวมกันกับอินเดียได้ก้าวกระโดดครั้งสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ด้านจรวด นิวเดลีมีการผสมผสานอาวุธนี้เข้ากับสื่อต่างๆกำลังปรับปรุงให้ทันสมัยและค่อยๆเปิดตัวสู่ท้องตลาดผู้นำอินเดียกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่คล้ายกันเมื่อมีการนำโปรแกรมามอส2ไปใช้โดยหวังว่าจะมีความก้าวหน้าในด้านไฮเปอร์เารการเจราจาระหว่างอินเดียและรัสเซียเกี่ยวกับามอส2ดูเหมือนจะไปจนถึงจุดสิ้นสุดความฝันเกี่ยวกับไฮเปอร์าต้องหยุดชะง,งักลง โดยมีการระบุเอาไว้ในเอกสารเผยแพร่ของ IDRW โดยในเอกสารดังกล่าวค่ะมีการระบุว่าบราโมสองเดิมทีได้รับการออกแบบให้เป็นการดัดแปลงขีปนาวุธร่อนเซอร์คอนของรัสเซียใหม่อย่างไรก็ตามมอสโกพร้อมที่จะช่วยเหลือในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่โดยมีการจำกัดค่ะความเร็วการบินไว้ที่6มักในขณะที่เซอร์คอนค่ะอยู่ที่8มักดังนั้นสหพันธรฐรัสเซีย จึงไม่ต้องการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีของเครื่องยนต์ ramjet ที่ได้รับการปรับปรุงซึ่งหากไม่มีเทคโนโลยีดังกล่าวบราหมอ2ก็จะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบที่ลดขนาดลงโดยสื่อมวลชนของอินเดียกล่าวว่าความไม่เต็มใจของรัสเซียในการแบ่งปันเทคโนโลยีสำหรับส่วนประกอบที่สำคัญนี้เป็นอุปสรรคสำคัญ สำหรับปาโมาสองค่ะได้รับการพัฒนาให้เป็นขีปนาวุธร่อนความเร็วเนือเสียงต่อต้านเรือที่คล่องแคล่วโดยมีระยะการบินที่500ถึง1,000กิโลเมตรขณะที่ฝ่ายประเทศในยุโรปจำนวนหนึ่งค่ะก็มีการตั้งใจที่จะผนึกกำลังเพื่อสร้างอาวุธภาคพื้นดินที่มีพิสัยการยิงมากกว่า1,000กิโลเมตรโดยเป็นส่วนหนึ่งค่ะของโครงการ ELSA European l o n g r a n e Approach ตามที่มีการระบุเอาไว้ค่ะนสื่อสิ่งพิมพ์ FORCE OPERATION กลุ่มพนธมิตรนี้จะประกอบด้วยรัฐในยุโรป7รัฐค่ะได้แก่ฝรั่งเศสสเปนเยอรมนีสวีเดนอังกฤษอิตาลีและโปแลนด์ซึ่งก็มีการค่ะบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นไปเมื่อวันที่24มิถุนายนในระหว่างการประชุมรัฐมนตรีกลาโหม ของสามเหลี่ยมไวยมาซึ่งประกอบด้วยวอร์ซอเบอร์ลินและปารีสตามพอท่านเทคโนโลยีกองทัพบ,บกค่ะข้อตกลง ELSA ควรที่จะมีการลงนามในการประชุมสุดยอดนาโตที่กรุงวอร์ชิงตันในวันที่9 1 1ถึง11กรกฎาคมนี้ในฐานะการมีส่วนร่วมของโยุโรปในการป้องกันโดยรวมของประเทศพันธมิตร โดยผู้ริเริ่มโครงการค่ะก็คือกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสซึ่งเป็นการเปิดตัวโครงการมากมายค่ะสําหรับการพัฒนาปืนใหญ่จรวดโดยคํานึงถึงประสบการณ์ของสงครามค่ะในนาโกโนคาราบักและยูเครนค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ที่ในงานจะมีการเปิดตัวบนพื้นฐานของขีปนวุธล่องเรือ LCM จาก MBDA ซึ่งก็เป็นต้นแบบของการนำเสนอในทิเทศกาล EuroSatory 2024โดยมวลของมันค่ะจะอยู่ที่อย่างน้อย1ตันครึ่งความยาวประมาณ6.5เมตรพร้อมกับเครื่องยนต์ปล่อยและก็ระยะการบินมากกว่า1,000กิโลเมตรอย่างไรก็ตามก็จะต้องมีเครื่องยิงรุ่นใหม่ค่ะที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวอย่างเช่น M 2 7 0 MLRS ซึ่งสามารถที่จะยิงกระสุนได้ยาวถึง4เมตร สหรัฐและนาโตปูดลับปูตินคุยซาอุส่งขีปนาวุธร้อนให้ฮูตีหน่วยรับรัสเซียวางทุ่นระเบิดแท่นเจาะน้ำมันและท่อแก,ก๊สตะวันตกจากที่ยูเครนค่ะมีการใช้อาวุธตะวันตกโจมตีดินแดนรัสเซียพร้อมกับมีคำเตือนของฝ่ายมอสโกจะมีการส่งอาวุธให้พันธมิตรทำลายฐานทัพสหรัฐทั่วโลกล่าสุดค่ะก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นทำให้สหรัฐและนาโตก็วิตกเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้เมื่อวันที่30มิถุนายนข่าวเว็บไซต์ท,ทวอม,มีการออกมาเปิดเผยว่าเว็บไซต์ข่าว Middle East Eye ของอังกฤษมีการรายงานหน่วยข่าวกรองของสหรัฐระบุกลุ่มฮูตีในเยเมนอาจจะได้รับขีปนาวุธร่อนจากรสัสเซียแต่ซาอุดิอาระเบียมีการคัด้ันเจ้าหน้าที่สหรัฐกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่รสัสเซียจะเข้าไปเกี่ยวข้องในความขัดแย้งในตะวันออกกลางในฝ่ายอิหร่าน ตามรายงานของหน่วยข่าวกรองของสหรัฐรัสเซียกำลังพิจารณาเพิ่มการสนับสนุนกลุ่มต่อต้านของอิหร่านซึ่งรวมถึงกลุ่มฮูตีในเยเมนด้วยโดยมอสโกอาจจะเริ่มส่งขีปนาวุธให้กับกลุ่มอันซาอัลลาประธานาธิบดีรัสเซียว,ยว,วลาดีมีร์ปูตินกำลังพิจารณาจัดหาขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือให้กับกลุ่มฮูตีเว็บไซต์ดังกล่าวมีการรายงานโดยอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐที่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อ โดยมีการระบุว่าปูตินได้มีการหาหรือเรื่องของการจัดหาขีปนาวุธให้กับกลุ่มฮูตีกับมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาวมานแห่งซาอุดีอาระเบียแต่เขาขอไม่ทำเช่นนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความตึงเครียดในภูมิภาคการสนทนาดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ปูตินขัม,มีการเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอารับเอมิเรตเมื่อช่วงเดือนธันวาคม ปูตินมีการติดต่อกับโมฮัมเหม็ดบินซาลมานซึ่งขอให้รัสเซียอย่าทำข้อตกลงนี้ต่อไปเจ้าหน้าทีสหรัฐกล่าวซึ่งห่างอิสราเอลเปิดฉากสงครามกับกลุ่มฮิชบุลละแห่งเลบานอนรัสเซียอาจจะสนับสนุนอรหรานซึ่งเป็นพันธมิตรของตนหน่วยเขากรองของสหรัฐเชื่อเช่นนั้น ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะถ้วอม,มีการระบุวา่าหนังสือพิมพ์ The Times มีการรายงานรัสเซียอาจจะมีการวางทุนระเบิดในโครงสร้างพื้นฐานใต้น้ำที่สำคัญของประเทศตะวันตกในทะเลเหนือและนาโต้มีความกังวลอย่างสมเหตุสมผลว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจจะเกิดขึ้นแล้ว ประเทศนาโตมีการสงสัยอย่างยิ่งว่ารัสเซียได้มีการวางทุนระเบิดในระบบสื่อสารของตนในทะเลเหนือเรื่องนี้ค่ะได้รับการยืนยันจากการสังเกตของบริษัทตะวันตกบางแห่งที่มีแท่นขุดเจาะน้ำมันและก็ท่อส่งกา๊าซขัวต่อไฟฟ้าและสายโทรคมนาคมในพื้นที่ดังกล่าวความสงสัยดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นหลังจากการกระทำของเรือล่างอวนของรัสเซีย ซึ่งมีพฤติกรรมค่ะดูผิดปกติหรือพูดอีกอย่างก็คือพวกมันเคลื่อนที่ช้าลงเมื่อผ่านบริเวณที่วางระบบสื่อสารทางทะเลตามรายงานดังกล่าวค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมของปีนี้เรือลากอวนของรัสเซียห้าลำได้จอดในพื้นที่ท่อส่งก๊าซใต้น้ําในน่านน้ําของบริเตนใหญ่เบลเยียมเดนมาร์กเยอรมนีเนเธอร์แลนด์และนอร์เวย์ Denmark, Germany, Netherlands, Netherlands สันนิฐานว่ากิจกรรมการลัตระเวนและการก่อวินาศกรรมได้ดําเนินการไปแล้วในเวลานี้หน่วยข่าวกรองเบลเยียมกล่าวว่าผู้ชี่วชาญชาวรัสเซียมีการขุดซ้ายเคเบิลของอังกฤษแต่ไม่ได้มีการวางแผนอะไรกับเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ ในเวลาเดียวกันสันนิษฐานว่ารัสเซียสามารถใช้เรือพลเรือนประมาณ167ลำในการตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศตะวันตกซึ่งสื่ออังกฤษค่ะมีการอ้างปฏิบัติการลับของหน่วยข่าวกรองรัสเซียซึ่งก็มีสัดส่วนที่มองไม่เห็นมากมายนะับตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น The Truth เจาะลึกจริง